เอ้อชุ่นอายุ 14 ปี ให้กำเนิดลูกแฝดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่สวนสัตว์ฉงชิ่ง หลังจากผสมพันธุ์ตามธรรมชาติกับชิงชิง แพนด้าเพศผู้ที่ศูนย์อนุรักษ์และวิจัยแพนด้ายักษ์ ก่อนหน้านี้เอ้อชุ่นอาศัยอยู่ในสวนสัตว์โตรอนโต และสวนสัตว์คาลการี ประเทศแคนาดา ในฐานะทูตสันถวไมตรี ระหว่างเดือนมีนาคม 2013 ถึงพฤศจิกายน 2020 และเคยคลอดลูกแฝดที่นั่นเมื่อปี 2015 ครั้งนี้จึงเป็นการคลอดครั้งที่ 2 และได้ลูกแฝด ตอนแรกเกิดลูกแพนด้าหนัก 132 กรัมและ 91 กรัม จนตอนนี้พวกมันมีน้ำหนักถึง 420 กรัม และ 257 กรัมตามลำดับ แพนด้าแฝดแข็งแรงดีทั้งคู่ โดยมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแล
由熊猫妈妈哺育，另一只在育幼室经过我们人工育幼，
หยินเหยียนเฉียงผู้บริหารของสวนสัตว์ฉงชิ่งบอกว่าเอ้อร์
然后。
ชุ่นจะเลี้ยงลูก 1 ตัว ส่วนอีกตัวเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้เลี้ยงดู จากนั้นก็จะสลับกันเลี้ยงเพื่อให้ทั้งสองสามารถเติบโตและมีพัฒนาการตามปกติ ในเดือนสิงหาคมนี้มีลูกแพนด้ายักษ์ 30 ตัว คลอดที่สวนสัตว์ฉงชิ่ง รวมถึงฝาแฝดคู่นี้ด้วย